ครับก็ กลับมาต่อกัน อีกคลิปหนึ่งนะครับกับHonda Nova Tena นะครับ วางเครื่อง 5 เกียร์ไปเรียบร้อยนะครับ เครื่องติดแล้วนะครับ ก็เหลือ นะครับก่อนที่เราจะใส่โซ่สเตอร์แล้วก็ไปทำการ ทดลองขับนะครับ ว่ากล่องไฟสำหรับรุ่น 4 เกียร์จะมีผลยังไงบ้างกับรถ 5 เกียร์จะมีกำลังไหมอะไรยังไงประมาณนี้นะครับ ก่อนที่เราจะไปนะครับ เรามาทำการล้างถัง 2T กันก่อนนะครับวางระบบ 2T ให้ชัวร์ก่อนนะครับ อันดับแรกนะครับเราจะทำการล้างถังนะครับ เพราะว่าในถังจะมีกองไซอยู่ 1 ตัวนะครับ กองไซหรือว่ากองหยาบนะครับกองที่เป็นยาวๆนะครับแทงเข้าไปนะครับ ในรถทุกรุ่นจะมีกองนะครับ น้ำมันจะไหลเร็วไหลช้านะครับ ก็ขึ้นอยู่กับไส้กรองแล้วก็รูที่ฝาถังด้วยนะครับ เนี่ยนะครับรูตันไหมนะครับอากาศเข้าได้ไหมนะครับ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะทำการล้างนะครับเรามาดูตรงนี้ก่อนว่า น้ำมันจะไหลแรงแค่ไหนนะครับ ก่อนล้างและหลังล้างนะครับ ไหลแค่นี้นะครับ มันจะไม่ไหลแล้วล่ะนะครับ งานเข้าซะแล้วมือเดียวครับขาจับกล้องพังครับ นะครับขอหยุดภาพไว้ก่อน นะครับ มันก็ไหลอยู่แค่นี้นะครับแค่นี้แค่นี้นะครับ นะครับหลังจากที่ทำการหยุดภาพไปสักพักหนึ่งนะครับ อันนี้เราปล่อยน้ำมันออกจากถัง2ทีหมดแล้วนะครับเพื่อนๆหมดแล้วนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้ ที่เขาเรียกว่ากองไซนะครับนี่นะครับมันจะมีไส้กรอง นะครับ กับรถทุกรุ่นทุกคันแหละนะครับมันจะอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ ถ้าเราไม่เช็คไส้กรองนะครับถ้าไส้กรองตัน น้ำมัน2ทีลงไม่ทันนะครับ โอกาส เครื่องฮีทเกิดขึ้นได้โอกาสลูกสูบติดลูกเบรกก้านติด เกิดขึ้นได้สูงนะครับ เราก็ต้องดูณจุดนี้ด้วยเราก็ต้องเช็คสายด้วยสายมันตีบมันตันไหมนะครับน้ำมันไหลมาถึงต้นทางปลายทางไหม นะครับเข้าปั๊ม2ทีนะครับ ปั๊ม2ทีทำงานแต่สั่งจ่ายน้ำมันออกไหม สั่งจ่ายตามรอบเครื่องไหมนะครับ นี่นะครับปั๊ม2ทีของตระกูลโนวาเทน่าอยู่อย่างนี้นะครับ นะครับ อยู่ฝั่ง สเตอร์นะครับอยู่ฝั่งสเตอร์ด้านบนนะครับแต่ในส่วนของยามาฮ่าตระกูล Y100 จะอยู่ฝั่งโน้นนะครับ จะอยู่ฝั่งคลัตช์นะครับ ฝั่งคลัตช์หรือว่าฝั่งขวาของตัวรถนะครับถ้าเป็นตระกูลซูซูกินะครับ เปิดฝาครอบสเตอร์ออกนะครับเปิดสเตอร์ออกจะมีฝาครอบอยู่ข้างในนะครับตระกูลซูซูกิ จะวางอยู่ข้างหลังสเตอร์หน้านะครับ ถอดชุดนี้ออกทั้งหมดถึงจะมองเห็นนะครับ ในตระกูลRC นะครับประมาณนั้นนะครับเพื่อนๆแต่ในเคสนี้นะครับ Honda อยู่ด้านบนนะครับถ้าเป็นเทียร่าสปีดอยู่บนเหมือนกันแต่ก็อยู่ฝั่งขวาของตัวรถนะครับ ก็เป็นปั๊มลักษณะเดียวกันนะครับ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนะครับรถทุกรุ่นนะครับเราก็ต้องทำการล้างถัง นะครับ ข้างในถังก็คงจะสะอาดแล้วแหละนะครับแต่เอาเบนซินลงไปแล้วก็เป่าออกนิดนึงนะครับกรองก็ถือว่าสะอาดนะครับเพื่อนๆนี่ใส่กรองนะครับกรองใส่นะครับ เดี๋ยวเราก็ หยุดภาพไว้ก็ไปทำการล้างนะครับแล้วก็ จะมาทำการไล่ลม ไล่ลมปั๊ม2 ทีแล้วก็สตาร์ทเครื่องเช็คนะครับอีกรอบหนึ่งนะครับเอานะครับขอ อนุญาตหยุดภาพไว้แล้วก็ไปทำการ ล้างถังก่อนนะครับเพื่อนๆล้างเฉพาะภายในนะครับแล้วก็เปลี่ยนสายน้ำมันนะครับเพื่อนๆเอานะครับ ขอตัวก่อนนะครับเพื่อนๆแป๊บเดียว นะครับ ครับผมก็นะครับก่อนที่เราจะทำการไล่ลมนะครับ ก็ล้างถังล้างอะไรมาเรียบร้อยนะครับอ่ะมาดูนะครับอันนี้คือตัวปั๊ม 2T นะครับ มีเพื่อนๆหลายท่านถามนะครับ ปั๊ม 2T มันมีชุดซ่อมขายไหม นะครับ ปั๊ม 2T มีชุดซ่อมขายไหมนะครับ ตอบนะครับมันมีขายนะครับชุดหนึ่งก็ไม่กี่ตังค์หรอกนะครับ มันก็จะมีโอลิงเนี่ย มีโอลิงหนึ่งตัวตรงนี้นะครับ มีซิน นะครับ ที่ท่านเห็นนะครับแล้วก็ มันจะมีปัญหาอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยที่เขาย้ำดีเวสมานะครับ ย้ำรีเวสมานี่นะครับตรงนี้จะมีโอลิงหนึ่งตัวนะครับถ้ามันรั่วตรงนี้นะครับ เอาออกมันเอาออกได้นะครับแต่ตอนเอาเข้าท่านจะเจาะตะปูเกลียวยิงเข้า นะครับมันจะแตกไหมล่ะนะครับอันนี้คือปัญหานะครับเพื่อนๆนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับให้คิดกัน นะครับว่าจะต่อยอดยังไงนะครับ นะครับตรงนี้โอลิงตรงนี้เป็นตัวกันน้ำลงเครื่องนะครับ ส่วนซินนะครับซินตรงนิ้วโป้งผมนะครับ กันน้ำมัน 2T รั่วลงห้องเครื่องนะครับ นี่นะครับมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้มีบูท1ตัวนะครับ แล้วก็เสายาวไปเลยนะครับ เป็นฟันเฟืองยาวนะครับ ไม่ถอดหรอกนะครับขี้เกียจดึง นะครับ นะครับ ตรงนี้เป็นเฟืองขับปั๊มนะครับ ก็จะมาสวมอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ นะครับ ก็จะเข้าไปอยู่ในนี้นะครับ นี่ นะครับ หมุนๆนิดนึงมันก็เข้าแล้วนะครับเพื่อน นะครับ อันนี้มือเดียวนะครับ ไม่สะดวกด้วยนะครับ นะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเอาเข้าแล้วกันนะครับ นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ทุกครั้งที่ยุ่งกับปั๊ม 2T ที่มีโอกาสนะครับ รูทุกรูเป่าให้หมดนะครับ ทะลุไหมนะครับ เป่าให้หมดก่อนนะครับ เป่าดูดีๆนะครับ มันทะลุไหม นะครับ มันตันหรือเปล่า นะครับ รวมไปถึงนี่ท่อที่ แป้นลีดวาล์วนะครับ ของรถทุกรุ่นแหละนะครับ เป่าด้วยมันตันไหมนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงน็อตตรงที่ท่านเห็นนะครับน็อตเบอร์8นี่นะครับ มันจะเป็นสกรูไล่ลมนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะไปคลายตัวนี้แหละนะครับ แต่ในตระกูลของ Y100 ขอไว้เป็นคลิปหน้าแล้วกันนะครับ คลิปต่อไปเดี๋ยวผม ทำของแยกชิ้นส่วนของปั๊ม 2T ในตระกูล Yamaha Y100 นะครับ เพราะว่า Yamaha Y100 ตระกูลเมดตระกูลเบลไม่ตัวไล่ลมไม่ใช่เบอร์8นะครับ แต่ถ้าท่านจะไล่เองท่านสังเกตดูไอ้น็อตตัวนั้นนะมันจะมีแหวนทองแดง มีแหวนยางอะไรประมาณนี้แหวนไฟเบอร์รองอยู่นะครับ นั่นคือน็อตตัวไล่ลมนะครับเพื่อนๆ เอานะครับ คลิปนี้ก็ขอหยุดภาพไว้สักนิดหนึ่งนะครับ ขอไปประกอบก่อนนะครับ แล้วค่อยมาว่ากันเรื่องตอนไล่ลมนะครับ นะครับ